มาดูข้อนี้นะครับ หาจุดตัดแกน x กับหาจุดตัดแกน y ว่ากันเลยนะครับ จุดตัดแกน x ทำไงครับ y เท่ากับ 2x บวก 6 หาจุดตัดแกน x ทำให้ y เป็น 0 เพราะ 0 เท่ากับ 2x บวก 6 2x เท่ากับลบ 6 ผมเขียนอย่างนี้ทันไหมครับ ย้าย 6 มาตรงนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็กลับข้าง x เท่ากับลบ 3 ใช่ไหม เอา 2 มาหารลบ 6 จุดตัดแกน x คืออะไรครับ x เป็นลบ 3 y เป็น 0 ต่อไปนะครับ หาจุดตัดแกน y จะได้ว่าจากนะครับ y เท่ากับ 2x บวก 6 หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น 0 x เป็น 0 ก็คือ 2 คูณ 0 บวก 6 y เท่ากับ 6 โอเคไหมครับ จุดตัดแกน y คืออะไรครับ x เป็น 0 y เป็น 6 อ่ะ เอาไปพอดที่จุดครับสีดำแล้วกันนะ2จุดพอครับ x เป็น 0 y เป็นลบ 3 x เป็น 0 y เป็นลบ 3 เอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 0 กับลบ 3 y เป็น 0 x เป็น 6 ก็คงประมาณนี้เนาะ y x เป็น 6 อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ ขอโทษทีครับx เป็นลบ 3เนี่ยนะครับ x เป็นลบ 3 y เป็น 0 x เป็น 0 y เป็น 6 นะครับ x เป็น 0 y เป็น 6 จุดนี้นะเอาผมใช้สีแดงนะครับ ลาก พยายามจะให้ตรงประมาณนี้ครับ กราฟเห็นไหมครับ อย่าลืมท่องอีกทีครับ หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็น 0 หาจุดตัดแกน y ให้ x เป็น 0 นะครับ แทนค่าไปในฟังก์ชัน นักเรียนจะได้พิกัดออกมา 2 ตัวนะครับพอตบนกราฟลากเส้นหากันนั่นแหละครับ คือการสร้างกราฟอย่างไวๆนะ